เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับวันนี้ก็จะมาคาดการณ์นะครับมอนเตอร์แสงมืดเนาะสี่ดาวนะครับว่ารอบเนี้ย ถงฮีโร่นะครับจะแจกอะไรเนาะถงฮีโร่นะครับจะมาในวัน ศุกร์นี้นะเพื่อนๆนะซึ่งนะครับรอบนี้เป็นคิวของธาตุแสงนะวันศุกร์ก็วันที่เท่าไหร่ครับ วันที่แปดนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่าจะมีตัวอะไรบ้างต้องบอกก่อนว่า ธงฮีโร่เนี่ยเริ่มแจกตั้งแต่นะท่านลมมานะตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นะครับลมน้ำไฟ รอบที่แล้วเนี่ยแจกโลโบไฟนะรอบนี้เป็นแสงนะครับรอบหน้าจะเป็นมืดเนาะ ตัวที่ผมมีอยู่นะก็จะมีบางรอบนะครับซึ่ง ไอ ดี นี้ไม่มีเหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู ตัวแรกเอาตัวที่แจกก่อนแล้วกันเนาะตัวที่เคยแจกไปแล้วนะครับตัวนี้เลยตัวแรกเลยนะเพื่อนๆนะ ซาคิบัสแสงครับใครทันบ้างตัวนี้ก็ อ่า skill ค่อนข้างดีแต่ไม่ค่อยได้ใช้แล้วใน patch ปัจจุบันนะครับเรื่องจากว่า monster เก่า skill มันค่อนข้าง เก่าไปแล้วนะครับอันนี้ปัวแสงเนาะหรือว่าซิลฟิตถ้าแสงนะก็ เป็นแนวป่วนๆนะก็ถือว่า เล่นได้นะเพื่อนนะตัวนี้นะก็เสียดายไม่มีสะสมนะครับ ต่อมาอีกตัวหนึ่งครับผมตัวที่สามนะก็จะเป็นนินจาแสงครับนี่ใครมีนะบอกเลยว่า คือมืดมันเป็นห้าดาวนะแต่แสงมันเป็นสี่ดาวนะแสงมันก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะครับก็ พอเล่นได้นะในกิววอลซิกวอลนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของสลัดแสงนะครับผมสลัดแสงไอดีนี้มีไหมเอ่ยอ่ะนี่นะครับ สลัดแสงเนาะก็ได้รับความนิยมอยู่แป๊บหนึ่งนะครับเนื่องจากว่า skill ของมันเนี่ย skill สามฆ่าไอฟิตน้ำได้ ในช่วง war ช่วงนั้นก็มีคนทำมาเล่นเนาะนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของเจนไนท์แสงนะตัวนี้ปรับมาใหม่ skill ถือว่าค่อนข้างดีกว่าเดิมเยอะมากๆนะครับใครมีก็อาจจะทำไว้เล่นสนุกๆได้นะเพื่อนนะ จากนั้นนะครับก็จะแจกนี่เลยนะครับผมไพ่แสงนะเอวานะตัวตลกธาตุแสงนะครับ ก็โดยส่วนตัวไม่ค่อยได้ใช้นะคือถ้าเป็นธาตุมืดจะแจ่มมากเนาะ แล้วเกมก็จะวนมาแจกนะครับเอ่อบอลแสงเพื่อนๆนี่ตัวนี้นะครับผมเปิดได้ด้วย <laughs> แจกด้วยแถมมาเปิดได้อีกนะตัวนี้เป็นตัวที่ดีนะครับใครต้องการตัวลบ buff เกาะแตกนี่บอกเลยว่า ของดีครับเนาะสำหรับน้องบอลแสงนะเป็นตัวที่แจ่มมากนะลีก speed ตึงๆเลยครับ ต่อมาก็จะเป็นอันดินแสงนะครับผมอันดินแสงอยู่ไหนเอ่ย อันดินนี่ไงนะฮะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้แจกเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด เนาะแล้วก็จะมีพวกแจกร่วมธาตุอะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็จะมา Assassin แสงครับนี่ตัวนี้ก็ damage ค่อนข้างดีเนาะนะครับแต่ว่าผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะ แล้วก็มาตัวนะครับแฟนทอมทุกคนนี่ตัวนี้ก็แจกไปแล้วนะครับผม เป็นตัวที่แบบสายสนับสนุนเล่นยากเหมือนกันนะ <laughs> ต้องเรียนให้ทราบว่าเล่นยากเหมือนกันนะครับแล้วก็มีตัวหนึ่งนะครับเมื่อก่อนไม่เก่งแต่ตอนนี้บอกเลยว่า อยากได้เพิ่มนะครับน้องหมวยแสงนะ ตัวนี้เป็นตัวที่แจกตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับ skill โดนปรับมาเรื่อยๆเนาะจนเรียกว่า patch ปัจจุบันเนี่ย เก่งเลยนะทุกคนนะของดีเลยครับเออ การบ้านกีวอลซิกวอลตึงๆเลยนะครับแล้วก็จะมี เอ่อจากแสงนะตัวนี้นะเป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งเกมก็วนมาแจกอีกรอบหนึ่งนะครับใครที่เล่นทัน ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะตัวนี้ผู้เล่นใหม่ผู้เล่นระดับกลางผู้เล่นใหม่ไม่น่าทันแล้วมั้งนะฮะ เป็นตัวที่ลงโกเลมนะเออเป็นตัวที่ลงในส่วนของ อ่า มังกรเนี่ยบีทาร์ได้นะครับตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีเนาะ ใครไม่มีเหลี่ยมก็ใช้ทีมจากน้ำนะครับเอเด เดวานะหรือว่าจากแสงนะฟาร์มไปได้นะก็ถือว่าดีนะครับ เป็นตัวที่แจ่มเลย ต่อมานะครับผมก็จะเป็นโจ๊กแสงนะโจ๊กเกอร์แสงนะครับก็ปรับมาถือว่าไม่ได้แย่เลยนะ โจ๊กเกอร์แสงนะก็มันลุ้นเรื่องของการระเบิดเนาะแต่ว่าที่แน่ๆติดลบ buff แน่นอนนะครับ แล้วก็จะเป็นแจ็คโอเลนเทนแสงนะนี่ผมเพิ่งรีวิวไปนะซึ่ง skill ปรับใหม่ครับผมนะแต่ว่าก็เท่าที่ลองเล่นเท่าที่ผมใส่ rune ก็ ยังเล่นค่อนข้างยากอยู่นะแล้วก็จะเป็นนะครับ แส้นะครับผมแต่ว่า ไอ ดี ผมไม่มีนะครับแส้แสงเสียใจมาก ตัวนี้ก็ดีนะตัวนี้ก็ช่วยยืดระยะเวลา debuff นะครับเป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งไม่มี แต่ว่าเกมแจกแล้วเนาะ แล้วก็ก้าวหางแสงครับผมนะ นะครับ กากอยฮะมีใครทานกากอยไหมกากอยแสงตัวนี้ผมปั้นไปด้วยนะแต่รู้สึกว่าถ้าใครจะปั้นเนาะเชียร์ลมมากกว่านะลมมันยังใช้ได้ง่ายกว่านะครับ กากอยแสงเนาะแล้วก็ ถ้ามีตัวไหนที่ผมลืมพูดไปนะเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกได้เนาะต่อมาก็จะมีกุ้ยแสงครับตัวนี้เป็นตัวที่ดี นะครับเมื่อก่อนกิววอลซิกวอลยังตึงเลยตอนหลังเขาก็เอามาแจกให้นะครับแล้วก็ ดัตซิมแสงเพื่อนๆนะฮะเป็นตัวที่แบบ เอาจริงๆนะผมรู้สึกว่ามันไม่เก่งเลย <laughs> นะครับ อ่าดัตซิมเนาะ ดัตซิมแสงนะครับแต่ว่า ไอ ดี ผมไม่ได้สุ่มออกมาหรือไงนี่แหละ อืมตัวนี้แจกแล้วเหมือนกันนะเพื่อนๆนะพอยสันนะครับอันนี้แจกเมื่อปีสองพันยี่สิบสองเนาะ แล้วก็วนมาเรื่อยๆนะครับอ่ามีรวมธาตุมีอะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็จะมาเป็น Cannon Girl นะครับอ่า Cannon Girl หลายคนน่าจะชอบช่วงนั้นแต่ผมไม่ชอบผมมีแล้วนะครับ อ่าตอนนี้ก็นิยมนะนิยมใช้เป็นน้ำมากกว่านะครับสำหรับ ธาตุแสงธาตุแสงถ้าเปรียบเทียบกับธาตุน้ำนะครับ แล้วก็จะมีล่าสุดนะครับล่าสุดเป็นสมุไรแสงเนาะ ก็นี่ครับผมนี่โทชินะครับตอนนี้ก็เพิ่งแจกไปนะครับถือว่าของดีสำหรับรอบที่แล้วนะเป็นตัว damage ที่ดีนะครับซึ่ง ทีนี้เพื่อนๆลองดูสิว่าธาตุแสงเนี่ยนะครับพูดกันแล้วเนี่ย มอนนะครับสี่ดาวเก่งๆเลยเพียบเลยนะ เพื่อนๆว่าจะมีตัวอะไรแจกบ้างนะครับ เบดแดนเซอร์เป็นไปได้ไหม ตัวนี้ก็ถ้าแจกนะผมบอกเลยว่า อารีนาได้ปั่นป่วนมากนะซึ่ง ตัวนี้นะครับผมคิดว่ามันไม่น่าที่จะเป็นไปได้ในการแจกนะแต่ว่าก็ไม่แน่นะคอมทุกอันอาจจะแบบว่า สิ้นปีละให้ของขวัญปีใหม่นะครับ หรือโอนิแสงไหมคินคีนะครับโอ้โหแบบเนี้ยตัวตึงนะครับได้มาเนี่ย อาร์ ที เอ ผมบอกเลยว่าว้าวุ่นกันเลยนะ เล่นกันตีกันไม่เข้าไปข้างหนึ่งเนาะ เอ่อแต่สองตัวเนี้ยคิดว่าค่อนข้างยากนะถ้าจะแจกนะ มีความเป็นไปได้นะ ตัวไหนบ้าง เงือกแสงไหม เงือกแสงก็ถ้าแจกมานะผมซื้อแน่นอนครับ เอาง่ายๆถ้าเงือกแสงแจกมานะ ผมปั้นห้าตัว <laughs> ด้วยความชอบนะครับ ใช้ไม่ใช้ไม่รู้ผมปั้นห้าตัวเดี๋ยวผมไปซื้อ costume ใน ไอตัวร้านค้ากิวนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราดูนะว่าแจกไหมถ้าแจกผมปั้นห้าตัวเลย ตัวนี้ก็ดีนะไอริสนะครับ เป็นตัวที่กิววอลซิกวอลค่อนข้างดีเนาะ ก็มีโอกาสเหมือนกันนะ ถ้าแจกผมก็ปั้นอีกนะครับ เพราะว่ามันสามารถ ฟิลได้ปะฟิลท่านลมมาอัพได้เนาะตัวนี้นะครับค่อนข้างเก่งนะ เอ่อเดี๋ยวเรามาทายกันดีกว่าเนาะ ตัวที่แจกนะ ตัวที่จะแจกนะครับสักห้าตัวแล้วกัน ตัวที่จะแจกนะผมว่านะครับ น่าจะเป็นตัวนี้นี่นะสาวเจ้าสังเวียนครับผม ถ้าแจกนะบอกเลยว่าค่อนข้างดีมาก เพราะว่ามันเอาไปอัพ สี่ถึงห้า ดาวได้นะครับ เอาไปอัพธาตุไฟธาตุลมได้นะตัวนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งที่คิดว่าจะแจกก็คือ อัศวินช็อกโก้ครับ นะ คือตัวละครมันมานานแล้วนะเกมเนี้ยนะเอ่อตั้งแต่ collab เนาะ ยังไม่ได้แจกเลยมั้งถ้าจำไม่ผิดเนาะนะครับ ก็มีโอกาสลุ้นมากที่จะแจกนะ แล้วก็มีอะไรครับอืม มีอะไรเพื่อนๆสองตัวแล้วนะ อ่า โลโบเพิ่งแจกไปนะ มันไม่แจกโลโบซ้ำอยู่แล้วนะเกมนะครับ ก็จะมีตัว อันนี้เป็นไม่ได้ไหมคาโบไม่น่าเนาะ ตัว พี วี พี นะ ตัวนี้เป็นไม่ได้ไหมครับ อนุบิอนุบิแสงก็เก่งนะ เก่งในเรื่องของการลงดันตี้ต่างๆคือถ้าแจกตัวนี้มาค่อนข้างดีเลยนะ ผู้เล่นใหม่ได้ใช้นะครับ ได้ใช้แน่นอนเลย อนุบิแสงนะไปลุ้นกันเนาะ ผมให้นะครับ นี่เลยหนึ่ง สองนะ แล้วก็อนุบิแสงตัวที่สามนะครับไอ้สัก สองตัวอ่ะสี่อ่ะไอริสนะ ขอตัวดีๆบ้างเนาะ แล้วก็ เงือกแล้วกันนะ ขอแค่นี้แหละนะครับ ส่วน โอนี้กับเบดแดนเซอร์ผมว่ามันไม่แจกหรอกนะ เออ นะครับ ต้องบอกว่าเกมเขาไม่แจก ไม่ใช่มันไม่แจก แล้วผมเล่นมาตั้งนานทุกคนนะ แสงมืดผมมันไปไหนเนี่ยทำไมผมไม่มีธาตุแสงเขาบ้างเนี่ย มีแต่ monster ฟิล monster ที่คนอื่นเขามีกันนะ ก็ อยากมีแบบว่าเลื่อนลงมาสว่างสว่างกับเขาบ้างเนาะนะครับ ก็เดี๋ยว พอทราบแล้วตัวไหนนะครับ ว่าแจกเนี่ยผมมาทำคลิปให้นะว่า น่ากินหรือน่าปั้นเนาะ แล้วก็เดี๋ยวมาทำทีมไกด์ลงดันให้นะครับ วันนี้ ก็ลาไปก่อนเนาะมาคาดการณ์ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วย เดี๋ยวลิงก์ผมทิ้งไว้ใต้คลิปนะสำหรับ ข้อมูลถงฮีโร่นะครับ ผมไปแล้วครับผม สวัสดีครับ